มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนมาเด้อมาซอยแม่ย่าห่อขนมในเด้อนี่เด้อ สวยบ่แม่หอม <laughs> แม่หอมแม่กาย มาเด้อมาเด้อพากันมาปั่นขนมซอยในเด้อน้องปอน มาปั่นขนมซอยแม่ย่าแน่เนี่ย หัวหยุ่งหัวหยองอยู่แต่ในครัวจั่งซี้ล่ะพี่น้องมื้อใดก็ได้ ห่อแล้วก็ทอดไปส่ง ไปส่งแล้วก็กลับมา มาห่อคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> สวยบ่จ้าสวยบ่ ไม่เฮ็ดตัวน้อยดอกเฮ็ดตัวใหญ่ๆคือแม่ค้านี่ล่ะ ตัวอวบๆจั่งค่อยได้กินอิ่มเนาะแม่หอมเนาะ แม่หอมแม่ไก่อยากบ่ มันสิแซ่บคือขนมแม่หอมแม่ไก่บ่บุ เฮ็ดแซ่บคือของแม่หอมบ่บุ ตาขนมบ้านๆเนาะ น้องกรอยากบ่น้องกร เสียเส้นตะแต่งไว้ให้แม่โจ้แล้วบ่มาแวะเอานั่นล่ะ ทอด ห่อไว้ให้อ้อมป้อมแม่น้องกรบ่มาแวะแหม แม่โจ้แหมบ่มาแวะแม่ย่าเลยแหม โอ้ยเสียเส้นเลย แต่งไว้ให้อ้อมป้อมแหมว่าลืมพะนะ มางวดหน้าจั่งค่อยกินเด้อแม่โจ้เด้อ แม่ย่าแต่งไว้ให้อย่างดีว่ามันสิมาแวะเอาเนาะ ก็บอกกันแล้วเนาะ โอ้ยกะถาลองลอง มีน้ำซ้ำโทรโทรนำบ่รับโทรศัพท์เด้น้องกวน แม่โจ้แหม ตาหน่ายอีหลีว่ะ ผู้ใดอยากยกมือขึ้นเด้อ สิฝากไปหาลุงศักดิ์อยากบ่ลุงศักดิ์ ขนมบ้านๆเนี่ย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 อยากบ่ขนมบ้านนอก <laughs> อบต.พาไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคสิห่อไปฝากเด้อลุงศักดิ์เด้อ ส่งที่อยู่มาเด้อแม่หอมแม่ย่าสิฝากไปให้กิน ขนมบ้านนอกแซ่บคือขนมเมืองนอกบ่บุ <laughs> แซ่บคือพิซซ่าแม่หอมบ่บุนี่ มาเด้อแม่นี่แม่เดือน น้องเอิญเอิญมามา ซอยแม่ย่าห่อขนมเนี่ยเนี่ย เพิ่นเอาเงินมาใส่ไว้แล้วขนมห่อบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> เพิ่นเอาเงินมาจองไว้เพิ่นว่าจะเอาไปกินกับกาแฟพะนะ แม่ย่าห่อบ่ทันได้แล้วอยู่ห้องก็สิตีแป้งแล้ว คันเพิ่นไปซื้ออยู่ร้านค้าแม่ย่าไปส่งร้านค้าแล้วเพิ่นก็ซื้อเป็นกล่องละเนาะ คันเพิ่นมา ซื้อนำแม่ย่าอยู่บ้านก็ เพิ่นก็ได้โหลละจั่งซี้นะคันเพิ่นซื้อหลายเราก็ลดให้เพิ่นเนาะ คันเราไปส่งร้านค้าแล้วเพิ่นก็ขายกล่องละ อยากบ่อยากบ่แม่หอม ส่งที่อยู่มาเด้อแม่หอมเด้อแม่ย่าสิฝากไปให้กิน ขนมโบราณ ขนมปั้นชิบผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นเอิ้นขนมปั้นสิบ สมัยใหม่ก็เอิ้นกะหรี่ปั๊บเนาะพี่น้องเนาะ สมัยเก่าผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นปั้นสิบ แต่กี้แม่ย่าก็บ่รู้คือกันล่ะว่าเป็นหยังคือเอิ้นขนมปั้นสิบ ที่แท้เพิ่นเกี่ยวไปเกี่ยวไปมัน มันสิจบพอดีกับสิบเที่ยแหมพี่น้อง เพิ่นเลยเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นเลยเอิ้นขนมปั้นสิบ แต่กี้ก็บ่เข้าใจว่าเอ้าผู้เฒ่าเพิ่นคือเอิ้นขนมปั้นสิบ ปั้นสิบ บัดนี้มาสังเกตเบิ่งเจ้าของซี้แหมพี่น้อง ปั้นเกี่ยวไปเกี่ยวไปจั่งซี้ บัดสิจบมันก็ลงสิบเที่ยพอดี ก็เลยเข้าใจว่าเพิ่นเอิ้นขนมปั้นสิบตามเรา เราปั้น ปั้นสิบเที่ย เกี่ยวสิบเที่ยแหมพี่น้อง มันสิจบพอดี แม่ย่าก็เลยเข้าใจจั่งซั้น <laughs> แต่กี้ไปหัดนำเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็เกี่ยวไปจั่งใดก็บ่เป็นบ่ได้ เกี่ยวไปเกี่ยวมาแป้งขาดก็ใจร้ายให้เจ้าของซั้นแหล้ว ไปตัดเล็บสั้นเบิดพี่น้องว่าเป็นนำว่าเล็บเจ้าของยาวเนาะไปหัดนำเพิ่น เกี่ยวไปจั่งใดก็เกี่ยวบ่ได้ว่าเล็บเจ้าของยาว ไปทั่งแป้งขาด เดี๋ยวนี้น่ะพี่น้องหลับตาเกี่ยวก็ได้ <laughs> ขี้โม้ไปอีกเนาะแม่ย่าว่าติ แม่เถียนก็เคยมาหัดนำเด้แม่หอม แม่เถียนเลาเฮ็ดไปบ่เป็น <laughs> จักว่าเกี่ยวไปจั่งใดดอก แม่เถียนเลาเป็นคนใจร้อนเนาะ แม่ยาก็ใจร้อนคือกันล่ะวะ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันบัดได้ แม่เถียนว่าโอ๊ยเกี่ยวไปจั่งใดล่ะฮะเนี่ย เกี่ยวไปจั่งใดล่ะฮะเนี่ย <laughs> เฮ็ดบ่ได้ไปฮอดหลอด <laughs> แม่นี่เพิ่นรักสุขภาพเพิ่นหุ่นดีเพิ่นก็สิบ่กินดอกเนาะ กินแป้งกินจั่งซี้ดอกเนาะ ย้านเพิ่นอ้วน คราวเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอ อืม ติดตามคลิปหน้าให้แม่ย่าแม่ค้าหน้าเตาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ